น้องเพลงพิณสวัสดีค่ะ ปิดแอร์เหรอคะ ปิดแอร์เหรอคะ วันนี้เรามาทดสอบน้องเพลงพิณกันค่ะว่า เด็กหญิงเพลงพิณ 1 ขวบ 3 เดือนพูดคำว่าอะไรได้บ้างนะคะ เพลงพิณเรียกคำว่าแม่ เอ้า แม่ อุ้ย เอาใหม่ มันไม่ได้ยิน เอาใหม่นะคะ ไหนเรียกแม่
แม่
อุ้ย ไหนเรียกป๊าป๊า
ป๊าป๊า
ไหนเรียกย่า อุ้ย ไหนเรียกตา อุ้ย ไหนเรียกยาย ว้าย เก่งมาก ไก่ คือไปบอกอยู่ไก่แท้วะพี่ เป็ด เออ เป็ด ไหนเรียกเฮียน ว้าย โบ อุ้ย ปู อุ้ย bird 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 ไหนพูด bird ก่อน โอ้ เก่งมาก จะอะไรคะ ไป ไหนหนูพูดคำว่าอะไรได้อีก ไหนมีคนบอกว่าหนูพูดคำว่าป๊าป๊าไม่เรียกพ่อ ไหนเรียกพ่อก่อน พ่อ
ป๊า
<laughs> เป็นไหน เขาสอนพ่ออยู่เด้อพี่น้อง แต่น้อยเท่าใหญ่ แต่นางเอิ้นป๊าเอง มันก็ต้องป๊านำนางนะคะ ใช่ไหมลูก เออ ไหนเรียก ว้าย เมียวเมียวเหรอคะ
เฮ้ยจ๋า
อุ้ย เก่งมาก อ่ะ ไหนเรียก
ตา
ยาย
ตา
อุ้ย ไหนเรียกตา ตา ไหนเรียกตา ว้าว ไหนเรียกนิชา
ตา
อุ้ย ไหนเรียกลุงเอก อุ้ย เก่งมาก หนูพูดได้เยอะมาก ไหนเรียก เปิด
ปิด
ว้าย เปิด บ่แม่นปิด เปิด เปิด ไหนเรียกเปิดก่อน
ปิด
ว้า <laughs> มันคนละความหมายเด้หนู เออ ไหนเรียกล็อบบี้ ล็อบบี้ เรียกล็อบบี้ก่อน ล็อบบี้ ล็อบบี้ ว้าย เก่งมาก อุ้ย ทำไมเก่งจังเลยคะ โอ้ เก่งมากค่ะ ดูจ๋า ฮะ เก่งจังเลย ไหนเรียกแกะ โอ้ย หนูพูดได้เยอะมากเลยนะ รู้ตัวไหม อ๋อ ไหนเต้นให้แม่ดูหน่อย ตึม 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 เก่งมาก โอ้ เก่งมาก เอาฟ้อนให้ดูหน่อย น้อยนี่น้อย น้อยนี่น้อย อ่ะ ไหนร้องเพลง ร้องเพลงก่อน เฮ้ เฮ้ย เก่งมาก อ่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง เอ้ย เก่งจังเลย เฮ้ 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 อ่ะ ร้องก่อน เฮ้ โอ้ย เก่งจังเลย ไม่เอาต่างหูแม่ ไม่เอาค่ะ อ่ะ เรียกแม่ก่อน
แม่
อุ้ย เก่ง เรียกย่า ย่า อ่ะ เรียกย่า ว้าย ทำไมเก่งจังเลย วันนี้แม่จะไปทำธุระ หนูอยู่กับย่านะคะ โอเค เก่งมาก เพลงพิณ เพลงพิณจ๋า เก่งมาก ห่วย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  ไม่เอา วางลงค่ะ กินไม่ได้ วางไว้ เก็บ โอเค นะ เห็นบ่ ทิ้งเลย ทิ้งค่ะ ไม่กัดนะคะ บ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายทำไงหนูโน้ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน ทำแบบนี้ โอเค อ่ะ จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บจุ๊บด้วย จุ๊บ อุ้ย เก่งจังเลยค่ะ